เอายางในออกแบบไม่ต้องถอดล้อ
เอายางออกนะครับแบบไม่ต้องถอดล้อ
ได้จริงเหรอพี่
เดี๋ยวทำให้ดูนะ ขั้นแรก พาดไปแบบนี้ก่อน
พาดไป
ดูนะครับ ต้องใช้แขนขวาเท่านั้น
เอาแขนขวา
พาดไป
ต้องใช้แขนขวาใช่ไหม
แล้วก็ลอดลอดไปแบบนี้นะ
ลอด ลอดใต้ล้อใช่ไหม โอเค
งัดงัด
ลอดไปแล้วทำไงต่อ
ลอดไปลอดไปแบบนี้แล้วใช่ไหมครับ จากนั้น บิด บิดรอบนึงแบบนี้
แล้วก็บิดรอบนึง
ยัดเข้ามาแบบนี้นะครับ
ก็ยัดเข้า ช้าๆพี่ช้าๆผมตามไม่ทันเดี๋ยวคนดูจะงง
แล้วต่อไป
ยัดเข้าแล้วไงต่อ หาอะไร หามีดหามีดมาทำไมอ่ะ
ใช้มีดตัดได้เลย
ตัด ตัดทำไมอ่ะ
นะครับ ใช้มีดตัดนะครับ
ใช่เหรอ
เห็นไหมครับ ออกง่ายๆแบบไม่ต้องถอดล้อ
อุ้ยทำเพื่ออะไรเนี่ยแล้วไม่ตัดแต่แรกเลยโอ้ย โอ้เราก็หลงดูตั้งนาน